สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมีเรื่องราวนะคะจะมาอัปเดตอีกแล้วนะคะตอนนี้นะคะด้านนอกนะคะเสียงดังโหวกเวกมากค่ะคุณแม่นะคะก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรแต่ว่าคุณพ่อก็ได้เดินมาบอกนะคะนิดนึงแล้วว่า เอ่อมีนะคะเทศบาลหรือว่าเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชมเขาเอาหินนะคะมาลงในจุดที่ เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะเป็นโคลนนะคะอืมหน้าบ้านนะคะที่เราอยู่อะค่ะท่านผู้ชมโอเคนะเดี๋ยวคุณแม่จะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ เนี่ย อ้าวเขาไปกันหมดแล้วค่ะท่านผู้ชม ไหนดูซิ เมื่อกี้มีคนสองสามคนอยู่เลย คุณแม่ไม่อยากออกมาอ๋อ ท่านผู้ชมนี่ไงเขากำลังปรับดินกัน ท่านผู้ชมเห็นรถแทรกเตอร์ไหมนั่นน่ะ แทรกเตอร์กำลังทำงานอยู่ คือจะบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นโคลนใช่ไหมคะเป็นหลุมนะคะ เขาออกลำบากมากค่ะ เนี่ยไม่รู้ว่าเทศบาลหรือว่าอะไรนะคะเขา เอาเจ้าหน้าที่ค่ะมาปรับดินนะคะมาปรับถนนนะคะเพื่อที่จะเอาหินลูกรังมาลงค่ะเห็นคุณพ่อบอกนะคะ โชคดีจังเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้นะ เห็นไหมคะมันจะมีช่วงนี้เขาสงสัยเขาทำแค่ช่วงนี้แหละท่านผู้ชม นะที่มันมีปัญหา เออ ตอนนี้ก็จะมีเหลือแค่ รถนะคะที่อยู่เมื่อกี้รู้สึกว่าจะมี นะคะเจ้าหน้าที่อะไรไม่รู้ที่เขายืนคุยกันกับคุณพ่อนะคะคุณแม่ไม่ได้ออกมาเนาะ เห็นไหมคะ คุณทุกยืนคุมงานเหรอลูกฮะ ยืนคุมงานเหรอลูก โอ้โห เห็นไหมคะ สุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชมเขากำลังเกลี่ยดิน หน้าบ้านเราสองตายายพอดีเลย อะไรมาลงอะคะ เขาจะเอาอะไรมาลงหนูขออนุญาตถามหน่อยนะเมื่อเมื่อเช้าหนูไม่ได้มาฟังตอนที่เขาคุยกัน
หมอนะครับเพราะยังอย่ามาลงหมอนะครับ
อ๋อ
ผมก็มู
เพิ่นจะเอาพวกหินหินดำอะไรเงี้ยเหรอคะ
หมอหูนะครับ
เฉพาะช่วงนี้บ่ได้ก็ค่ะ หรือว่าทั้งถนนเลย
ก็เพิ่งผมลองมาปรับดูครับ
อ๋อ
บอกว่าปรับมาได้มันบดีอะครับ
อ๋อโอเคเข้าใจละคือหมายถึงว่าตอนนี้คือไอ้มาปรับไอ้ในส่วนที่มันเป็นหลุมนั่นก่อนค่ะให้มันเรียบเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ
มันเรียบก็ตึงดีเดี๋ยวรถย่ำก็ตึง อันนี้เป็นร่องเหมือนเดิมอะ
อ๋อแต่เห็นเมื่อกี้เห็นแฟนบอกว่าเปิ้นอู้กับเอ่อไอ้ที่มาโตที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยหลายๆคนเปิ้นว่าเปิ้นจะเอาหินกรวดดำมาค่ะหินดำๆมาอย่างนะมาแห่กะมาแห่ดำกะ เออมาลงค่ะ สงสัยจะให้ไอ้ปั๊บก่อนเนาะ เออ ใช่ อันเนี้ยมันเป็นที่ ที่เดียวค่ะที่มันที่มันเป็นหลุมค่ะที่อื่นนี่บ่มี ที่อื่นมันยังพอไปได้อยู่อะค่ะ
มีเป็นหัวใจตีอยู่ครับในนะครับ
กะ อ๋อ <laughs> เพราะมันเป็นถนนดินแดงอ่ะเนาะ เออหน้าฝนตัว มันก็เลยเป็นหลุมเนาะ ค่ะท่านผู้ชมพี่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่เขาได้รับแบบมอบหมายมาในส่วนของการเกลี่ยถนนเท่านั้นเองนะคะส่วนที่ว่าเขาจะเอาดินดำดินแดงหรือเอ้ยดินกรวดอะไรมาลงเนี่ยนะคะคุณพี่เขาไม่ทราบเนาะเออ ขอบคุณนะพี่นะ พ่อ อัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยสิว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่เขามาปรับนี่คือยังไง
เขาจะเอา
เมื่อกี้พ่อได้คุยกับเขาอ่ะ
เขาจะเอา ลูกรังมาใส่ให้มันแน่นขึ้น
เฉพาะช่วงนี้ใช่ไหม
ถึงข้างในเลย
ถึงไหนถึงไหนล่ะ
ก็ช่วงที่มันเละๆเป็นช่วงๆไม่ใช่ครับ
อ๋อแต่ไม่ใช่ทั้งถนนใช่ไหม อ่าโอเคก็ยังดีเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าเส้นนี้ก็ มันก็ลำบากนิดนึงเนาะแต่ว่ามันก็ลำบากเฉพาะหน้าฝนเท่านั้นแหละท่านผู้ชมเนาะ ต้องกราบขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเนาะประชาชนนะคะก็คือผู้ที่นะคะได้เอ่อเขาเรียกว่าเสียภาษีเนาะภาษีของเราก็เอาไปพัฒนาประเทศนะคะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในประเทศนะคะอืมต้องขอบคุณนะคะหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะตรงนี้ด้วยนะคะกราบจากหัวใจนะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวถ้าเขาเอามาหินมาลงเพิ่มยังไงเดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายให้ดูใหม่นะ จะบอกว่าตอนนี้อากาศดีมากเลยคุณแม่ชอบชอบ โอ้โห ใครที่ไม่เคยเห็นสวรรค์นะคะนี่ค่ะสวรรค์ สวรรค์ในโลกค่ะสวรรค์ที่เราอาศัยสังขารธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยค่ะอยู่นะคะจริงๆแล้วจิตวิญญาณเราก็จะไปอยู่ในจักรวาลอยู่ในโลกค่ะ นั่นก็เป็นอีกมิติหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เปิดประตูมันออกไปนะคะท่านผู้ชม เปิดประตูออกไปรับรู้ค่ะ คือเข้าไปให้ลึกนะคะถึงความรู้สึกนะคะข้างในนะคะ ความลับของจักรวาลนะคะอยู่ข้างในเรานี่ อยู่ข้างในค่ะ จิตนะคะเป็นตัวรับรู้นะคะ ทุกอย่างในจักรวาลค่ะ สังขารเป็นแค่ผู้ที่ที่อาศัยของจิตเท่านั้นนะคะ โอ้ ผู้ชม ดีงาม เลิศหรู เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม โอเคค่ะท่านผู้ชม มันตัดยากไหมพ่อ
ไม่ยากครับ
อันนี้แผ่นแผ่นเดียวนี่คือใส่ได้จนครบเลยเหรอ จนเต็มกระดานเลยเหรอ
ไม่ ฝั่งเดียว
อ่า
แล้วอีกฝั่งเราเอาแผ่นเล็กๆมาใส่
อ๋อ
จะได้ประหยัดไง
โอเค
ดีกว่าเอาแผ่นเล็กๆทิ้งไว้อะ
อืม นี่นะคะท่านผู้ชมที่คุณพ่อตัดเมื่อกี้คือกำลังตัดร่องไม้นะคะ ร่องไม้ที่จะเอาไปควบกับอะไรนะ
ฮะ
ตรงเสามันใช่ไหม
ครับ ต้องต้องทำร่องเสาไว้
อะไรพ่อมันติดเหรอ เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมวันนี้ผู้ช่วยก็ไม่ได้มานะคะ เราไม่มีงบจ้างทุกวันนะคะท่านผู้ชม อะไรที่เราทำได้เราก็ทำไป อันนี้เรียบร้อยแล้วเหรอพ่อ
ยังครับเหลืออีกฝั่ง
อ๋อ
อันนี้เรา แยกเขาแล้ว
อันนี้ก็เก็บไว้ทำอะไรก็ได้เนี่ย สำหรับใครนะคะอยากจะสนับสนุนเราสองคนนะคะก็อุดหนุนน้ำมันนวดได้นะคะ แอท เจ็ดสี่เจ็ด เอฟ ซี จี ดับเบิลยู อาร์ นะคะ แอทนะคะ เจ็ดสี่เจ็ด เอฟ ซี จี ดับเบิลยู อาร์ นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นน้ำมันนวดที่เราใช้เองนะคะใช้ทาเนาะ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ท่านผู้ชมสังเกตไหมคุณพ่อก็จะตัดเป็นมุมเป็นมุมนะคะเห็นไหม เนี่ยเพื่อที่จะเอาไปเสียบกับช่องไม้นะคะที่เป็นเสานะคะ อันนี้เสร็จแล้วเหรอพ่อ
ครับ
อืม โอเคค่ะเตรียมไปใส่นะคะ
หวังว่าจะเป๊ะนะ
เป๊ะแน่นอนฝีมือคุณพ่อ
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เย่
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูนะคะคุณพ่อใส่แผ่นไม้กันค่ะ ใส่ได้หรือเปล่าหรือว่า ไม่เป็นไรหรอกพ่อมันตึงใส่ได้ มันตึงใส่ได้ แผ่นนี้กี่บาทอะพ่อลืมบอกราคาท่านผู้ชมอะ
สองร้อยกว่าบาทครับ
โอ้โห แผ่นนี้สองร้อยกว่าบาทนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูว่ามันเข้าได้ไหมนะ อ่ะดูใกล้ๆ สู้ๆเทคิชิ คุณทำได้ พอจะเอาเข้ามุมเสานะคะ เอาค้อนน้อยไหม
ไม่ครับเดี๋ยวหาต้องหามุมก่อน
โอ้โห เดี๋ยวหนูช่วยขยับไอ้ตรงนี้ก่อนพ่อ ท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่ช่วยคุณพ่อขยับกัน
มันไปขี้โคลนนะเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็เราเกิดมาจากดินเนี่ยพ่อ โอ้โหท่านผู้ชม
บาง
เฮ้ย สวยงาม คุณแม่ว่าคนก็อยู่ได้นะเนี่ยไม่ใช่น้องหมาน้องแมวนะนะพ่อเนาะ
แม่ก็มานอนตรงนี้ไหมพ่อทำที่นอนให้
ทำเป็นเหมือนคล้ายๆเถียงนาเลยอะ
พ่อทำที่นอนให้แม่ไหม
ดีค่ะ เป๊ะเลยค่ะท่านผู้ชมสวยงาม
โอเค
เนี่ยคนก็นอนมานอนกลางวันได้เวลาทำสวนเหนื่อย
ก็มานั่งกับอาตาก็ได้เนี่ยอาตา
ๆใช่
หนูก็มานั่งนี่นะลูก
ดีมากเลย
อืม
เนาะนั่งชมวิวเนาะพ่อเนาะชมสวนไป
ฝนตก ฝนตกหนูก็ไม่เปียก
อืม นู่นค่ะ ขันห้านะคะเป็นนักสำรวจแล้วค่ะ ตรวจงานเหมือนเดิม คนตรวจเออพ่อคนตรวจงานเยอะเนาะ
เยอะ
คนทุกข์ก็ตรวจงานอัตตาก็ตรวจงานพ้นทุกข์ก็ตรวจงานเราเป็นอะไร
เราเป็นคนงานเขา
<laughs>
อืม พ่อเป็นคนงานลูกเหรอ อาตานี่นี่
อัตตานอนรอกรงใหม่อยู่ในกรงนี่นะคะ
ดูพี่นี่ดูพี่นี่ลูก นี่พี่ขันห้านะลูก
ว้าว ดูสิคะ นี่ สีเขาสวยนะ โดนแสงปุ๊บเงางามเลยค่ะ ขนมันแผลบเลย ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ส่งอาหารส่งนะคะ ปัจจัยมาช่วยน้องอัตตา น้องพ้นทุกข์ น้องขันห้านะคะ ขอให้บุญหนุนนำเด้อ ขอให้สุขสมหวังทั้งทางโลกทางธรรม ปรารถนาโชคลาภวาสนาเงินทองก็ขอให้สมดังใจหมายเน้อนะคะ คุณแม่ไม่มีอะไรจะให้หรอกทุกคน นอกจากพรอันประเสริฐนี่แหละนะคะ และบุญอันไหนที่คุณแม่สร้างนะคะ ตั้งแต่อดีตชาติ ปัจจุบันชาติจนถึงมรรคผลนิพพานก็ขอส่งให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสำเร็จนะคะ ดังพรที่คุณแม่อวยพรเมื่อกี้นะคะ ขอบคุณมากๆแทนน้องหมาน้องแมวเนาะ จากหัวใจนะคะ ดูสิเขาดูสดใสมากเลยค่ะ เป็นเด็กดีมากเลย ไม่งอแงนะพ่อเนาะ
เขาไม่งอแงครับ
เหมือนเขารู้เลย
เขาจะงอแงเฉพาะตอนเขาปวดฉี่กับปวดอึ
คืออัตตาเนี่ยนะคะ
นอกนั้นเขาไม่งอ
น้องอัตตาน้องพ้นทุกข์เนี่ย เป็นแมว เป็นแมวเป็นหมาที่รักสะอาดมากเลยค่ะ เขาเวลาเขาจะฉี่จะเยี่ยวนะคะ อย่างเฉพาะอัตตาเขาจะร้องค่ะ เขาจะไม่ฉี่ใส่กรงค่ะ ไม่ขี้ใส่กรงค่ะท่านผู้ชม คือดีมากๆเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ นอนรอกรงใหม่อยู่นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมยอดมะละกอปลิวสวัยเลยอะ ลมเย็นนะคะ สดชื่นค่ะ บรรยากาศฟิลเงียบสงบเหมือนหน้าหนาวเลย ห้าก็เดินไปเดินมา มีความสุข อากาศก็ดีนะคะ มาดูคุณพ่อบ้าง กำลังปรับนะคะ แผ่นไม้ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังใช้ตลับเมตรนะคะ ในการวัดเพื่อที่จะไปตัดไม้มาใส่เพิ่มนะคะ เดี๋ยวถ้าทำอะไรเสร็จแล้วนะคะกรงน้องหมาน้องแมวเอ้ยน้องหมาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ไล่เก็บกวาดทำความสะอาดเนี่ยค่ะ พวกเนี้ยให้เรียบร้อยค่ะ เตรียมปลูกดอกกุหลาบนะคะ ดอกมะลิ ดอกอะไรที่สวยๆงามๆอะค่ะ เนาะใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ก็ฝากติดตามเนาะ จะได้ดูชีวิตจริงของเราสองคนตายายไปนานๆนะคะ สำหรับใครที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ เราเรียนรู้แล้วก็ใช้ชีวิตไปด้วยกันนะคะ จนนู่นนะคะ YouTube หรือว่าดาวเทียมล่มสลายนู่นนะคะ หรือว่าโลกถล่มน้ำอะไรต่างๆค่ะนะคะ อุบัติเหตุทางธรรมชาติอะค่ะเนาะแล้วก็ตอนนั้นถึงจุดหนึ่งก็คุณแม่กับคุณพ่อก็จะไปอยู่ในสวนที่เป็นดอยเป็นอะไรของตัวเองที่บอกเนาะ ตอนนี้เราก็เจอกันไปก่อนนะคะ ใช้ชีวิตกันไปเนาะ เรียบร้อยนะคะ คุณพ่อก็ไปตัดไม้มาเพิ่มนะคะ
มาอยู่นี่
เศษไม้พอไหมพ่อ
เยอะแยะไหม
อืม
เยอะแยะ จะเอากี่อันครับ ไอ้
สวยอยู่นะพ่อ
หืม
สวยอยู่
ครับ
ดีที่ว่าน้องพ้นทุกข์กับน้องอัตตาเขาไม่สกปรกนะคะ เขา ไม่ขี้ไม่เยี่ยวใส่กรงค่ะ สะอาด เราก็จะใช้แป้งใช้อะไรที่มันดูแลเห็บหมัดนะพ่อเนาะ
ครับ
ต่างๆค่ะ ให้เขาอะ
เราทำกรงเสร็จปั๊บเราต้องมาเย็บตะข่ายนั่นเนี่ย
อืม
เพราะว่าตะข่ายนี่เราต้องม้วนขึ้นม้วนลงได้นะ
อืม
ไม่งั้นอ่ะกลางวันเขาอยู่เขาก็อึดอัดแย่
อ่า ไปเลยพ่อไปรีวิวเลย
ระวัง ระวัง
ท่านผู้ชมมาอยากให้คุณพ่อรีวิวนะคะ บ้านของน้องหมานะคะ
อาตาอันนี้
ซึ่งคุณพ่อนะคะ ใส่แผ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้ลูก
นี่พ่ออุ้มลูกไปด้วยสิ
มามาเร็วลูกมา
ไปอุ้มไปอุ้มไปฉลองบ้านใหม่เลย
มาพ่อเร็ว มา มาเร็วเร็วมาแก้พ่อ
ยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าพื้นเสร็จแล้ว
อียามันมูจิบูจิเบ
นี่ ท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้าง
อืม
โห ให้แบบว่า อัตราขึ้นไปฉลองเลยนะคะ
ไม่มีแมลงมากัดแล้วลูก
นี่
ไม่มีงูไม่มีตะขาบกัดลูกละลูกอยู่บน
ใช่ เพราะว่าทำอย่างดีนะ พอปล่อยให้อัตราเดินไปเดินมาสิ
ปล่อยแล้ว
เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็มาทำต่อนะคะท่านผู้ชมมาทำในส่วนของตะข่ายนะคะ อย่างที่บอกต้องไปดูโฮมนะคะ ก็มาติดตามกันพรุ่งนี้เนาะ อืม อ่า มาท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่จะเป็นคนรีวิวนะคะ อ้าย
ก็รีวิวเองสิแม่มันเป็นบ้านแม่นี่
ใช่ท่านผู้ชมทำไมมันน่าอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวคุณแม่กล่อมลูกนอนก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกเขาจะหลับแล้วค่ะฉลองบ้านใหม่ ตอนนี้ลูกยังเด็กอยู่นะคะ ต้องกล่อมเขานอน เอเอโยกเยกเอ้ยน้ำเดี๋ยว อย่างนี้สมัยก่อน เอาลูกนอนอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ป้อนข้าวค่ะอ้าว อาปากลูกอาปาก <laughs> สมัยก่อนป้อนข้าวลูกอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมอ้าวอาปากอาปากอ้ามอ่ะลูกอ้าอุ้ยลูกอ้ามโอ้ย
<laughs> เล่นด้วยเนี่ย
เออพ่อถอยไปอีกนิดนึงอ้าม
ไอ้ยาเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
โอ้ ยอ่ะอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง
อ้า
อ้ามอ่ะเช็ดปากหน่อยเช็ดปากโอ้ผ้าอ้อมไม่มีเอาเสื้อเช็ดอ่ะโอ้อ่ะอีกคำนึงลูกอีกคำนึงจะอิ่มแล้วอีกจะอิ่มแล้วอ้าม อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอ้ำเอออ่ะอิ่มแล้วอ่ะรูปหลังรูปหลังเดี๋ยวตบหลังก่อน
อาปาก ดูทำดูทำ
เอาเอามือเอามือซอกที่คอไว้ แล้วให้เขาเลอ อ่ะให้เขาเลอก่อนนะคะให้ลูกเลอก่อน อ่ะ อ่ะเลอ ต้องกินข้าวเสร็จต้องให้ลูกเลอก่อนอ่า นี่ดูแลอุ้มฟักนะคะเดี๋ยวโตมาเขาก็ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม <laughs> ต้องจับทำมัน <laughs> ต้องจับทำหมันนะคะแต่ทำหมันแล้วไม่ไปแล้วนะพ่อนะ
ครับ
นะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวลูกนอนกับลูกก่อนนะนอนกับลูกก่อนเอาลูกนอนก่อนโอ้ ลูกนอนก่อนนะลูกนะ นอนเดี๋ยวแม่จะกล่อมนะลูกนะ เอ๊ะ ผู้ชมดีจังเอ๊ะตบตูดลูกนอนก่อนเอ๊ะเอ๊ะลูกอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นได้เวลานอนแล้วไม่งอแงนะลูกนะ แม่ก็นอนไปด้วย แม่หลับก่อนลูกลูกไม่หลับ
เดี๋ยวลูกก็งับคอแม่
สรุปแล้วนะคะท่านผู้ชม แม่หลับก่อนลูกไม่ลูกไม่ยอมนอนนะคะ
ลูกไม่ยอมนอนแล้วลูกก็งับคอแม่
อ่าอันนี้เรื่องจริงนะทุกคนสมัยเด็กๆเรากล่อมลูกนอนใช่ไหม
ครับ
สรุปแล้วลูกไม่นอนแม่หลับก่อนอะแล้วก็ลูกก็คลานไปคลานมารอบตัวเราปีนตัวเราอะปีนไปปีนมาแม่ก็หลับ
ครับ
อันนี้สมมติจากเรื่องจริงเนาะว่าเออแม่หลับเนาะแล้วลูกไม่ยอมนอนเนาะ เอาอย่าทำอย่างนี้ โอ๊ยนอนได้แล้ว
กัดหูเลย จับเหรอ
ท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะกับบ้านลูกน้อยของคุณแม่นะคะรู้สึกสวยไหมคอมเมนต์มาบอกได้นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะมาแบ่งปันแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่าอุ๊ยพ่อดูดิ
ครับ ครับ
นี่ลูกอีกตัวหนึ่ง นี่ไปไหนมาก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหม
มันแห้งแล้วเขาก็เลยออกมา
งุม งุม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 อ่ะมาพ่อมาปิดคลิปกันเร็ว
ครับ
จริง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 เอาจริงจริงเก็บนี่ท่านผู้ชมดูลูก ลูกมาหมดเลยค่ะ มาพ่อลูกมานี่มา พ่อลูกมาหาแม่แล้วแล้ว ท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูลูกของคุณแม่นะนี่พ่อฉายไปที่พ้นทุก
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ใช่อันนี้พี่สาวคนโตค่ะ
โอ้ยหูตาหูหาข้างตั้งข้าง
อันอันนี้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 ลูกคนแรกอันนี้ลูกคนที่สองอันนี้ลูกคนที่สามค่ะลูกคนเล็กสุดท้องเลยนี่น่ารักไหมคะ
มีมีบ้านอีกสามตัว
ใช่ น่ารักจังเลยนี่เห็นไหมคะทุกทุกตัวเขามี character เป็นของตัวเองเห็นไหมคะ ชีวิตบ้านปลายนะคะ ของเราสองคนตายายนะคะ ก็ได้อยู่กับธรรมชาติอย่างที่บอกเนาะได้อยู่กับน้องหมาน้องแมวนะคะ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะของคนแก่นะคะท่านผู้ชมเนาะที่พอผ่านช่วงชีวิตพอผ่านโลกอะไรมานะคะ มันสุดท้ายแล้วเราก็ค้นหาความจริงเนาะว่าชีวิตคืออะไรนะคะ ความสุขเราคืออะไรอะไรคือ ชีวิตจริง ๆ อะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ได้เรียนรู้นะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ลึกซึ้งนะคะ จนถึงลึกสุดใจอะค่ะ แต่ว่าก็เป็นความรู้ที่เรา ถือว่าเราเอ่อเข้าถึงความเรียบง่ายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะ ก็อยู่กับธรรมชาติอย่างท่านผู้ชมเห็นนี่แหละนะเป็นชีวิตจริงนะคะท่านผู้ชมไป พอดูดิ พอไปยืนตรงนู้นเดี๋ยวจะให้ดูลูกทั้งสามฟิลนี้จะไม่ค่อยเห็นนะเขายืนกันเคียงข้างกันอะ แชะ ท่านผู้ชมขอเฟรมนี้นิดนึงนะดูลูกลูกสาวลูกคนโตลูกคนกลางคนเล็กมา เดี๋ยวเดี๋ยวให้อันนี้ก่อน อ่ะแชะ แชะ นี่ โอ้ ตัวนี้ก็จะกินหูละ ลูกคนเล็กรู้สึกว่าจะซนนิดนึงนะคะอ่า โอเค มาพ่อมาปิดคลิปแล้ว อ่าโอเค
โอ้
โอ้โหช็อตนี้ไม่ค่อยจะเห็นง่ายๆนะท่านผู้ชมก็คือมีลูกนะคะอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยเห็นไหมคะ
อืมกัดพ่อกัดโอ
นู่นตรงนู้นตัวหนึ่งตัวนี้ตั้วหนึ่งและอุ้มอยู่อีกตัวหนึ่งนะคะ
ยโอ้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 ยกัด
อันนี้คือเป็นภาพครอบครัวที่ท่านผู้ท่านผู้ชมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะนี่วันนี้ก็คือถือว่าโชคดีมากๆนะคะที่ได้เห็น
งับ
นะคะภาพนี้เพราะ
งับ งับ
ใช่ไหมพ่อ
ครับ
นี่อยู่กันพร้อมอะไร
พร้อมหน้าพร้อมตาเลยกับนี่
ใช่พ่อแม่แล้วก็อะไร
ลูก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 ลู
ใช่โอเคค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขค่ะบ๊ายบายโชคดีค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ก
รักทุกคนนะคะบ๊ายบาย พ่อแต่ว่าทำไมขันห้าเขาดูเรียบร้อยจัง
เขาสบายสบาย
เออโอเคบ๊ายบายค่ะ